สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนเพจลุงเนวินโพสต์ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นปีสุดท้ายไทยจัดโมโต จี พี การแข่งขันระดับโลก เพจลุงเนวินนะครับในฐานะประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตได้โพสต์ข้อความสุดช็อก ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นปีสุดท้ายที่จะได้จัดศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกหรือมอโต จี พี ในประเทศไทยหากรัฐบาลไม่ต่อสัญญาการจัดการแข่งขัน โดยโพสต์ระบุข้อความไว้ว่า ขอบคุณแฟนไทย จี พี สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยขอบคุณคนบุรีรัมย์ทุกคนที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมอโต จี พี สนามแรกของการแข่งขันมอโต จี พี สองพันยี่สิบห้า และเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้การต้อนรับดูแลนักท่องเที่ยวและแฟนมอโต จี พี ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลกที่เดินทางมาเยือนบุรีรัมย์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา แฟนมอโต จี พี จำนวน สองแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสี่ คนที่เข้ามาชมและเชียร์นักแข่งในดวงใจตลอด สาม วันที่ผ่านมา เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของสนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตและเป็นสถิติใหม่ของมอโต จี พี สนามแรกสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนมากกว่า ห้าพันสี่สิบสาม ล้านบาททั้งภายในจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดอื่นๆที่มีนักท่องเที่ยวและแฟนๆมอโต จี พี เดินทางไปท่องเที่ยวทั้งก่อนและหลังการแข่งขันเสร็จ มอโต จี พี เป็นการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดในโลกเป็นรายการกีฬาที่มีผู้ชมมากที่สุดในรายการหนึ่งของโลกเกือบ หนึ่งพัน ล้านคนจากการถ่ายทอดสดไปมากกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกสนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสอง สนามแข่งขันของโลกและปีนี้ได้รับเกียรติให้เป็นสนามแรกเปิดการแข่งขัน มอโต จี พี สองพันยี่สิบห้า ที่เป็นที่จับตาดูของแฟนๆมากที่สุดเพราะเป็นสนามเปิดตัวนักแข่งและรถแข่งของแต่ละทีมอีกด้วยประเทศไทยจัดการแข่งขัน มอโต จี พี มา เจ็ด ปีติดต่อกันโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาเป็นผู้จัดการแข่งขันในนามของรัฐบาลซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขของเจ้าของลิขสิทธิ์จัดการแข่งขันที่ต้องการทำงานร่วมกับรัฐบาลเพื่อความมั่นใจว่าสามารถจัดการแข่งขันได้เรียบร้อยสอดคล้องกับนโยบายของรัฐส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและสปอร์ตฮอสซิกในขณะที่สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเป็นผู้ให้การสนับสนุน รายได้จากการเข้าชมบัตรการแข่งขันและรายได้จากผู้สนับสนุนการแข่งขันหรือสปอนเซอร์เป็นของรัฐบาลทั้งหมดบริษัทบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจำกัดในฐานะเจ้าของสนามช้างไม่มีรายได้ทางตรงจากการแข่งขันและต้องเสียรายได้จากการมอบสนามให้รัฐบาลเตรียมใช้จากการแข่งขัน เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนคิดเป็นมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท บริษัทรับรายได้ทางอ้อมและมีความพึงพอใจแล้วคือเงินหมุนเวียนและเงินสะพัดในจังหวัดบุรีรัมย์ประชาชนคนบุรีรัมย์ทำธุรกิจค้าขายร้านอาหารโรงแรมที่พักมีรายได้และที่สำคัญที่สุดคือให้นักท่องเที่ยวและแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกรู้จักบุรีรัมย์ซึ่งมีมูลค่าสูงสุดจากการที่รับเลือกให้เป็นสนามแข่งขันมอเตอร์ จี พี เป็นรายได้ที่คุ้มค่าและเป็นประโยชน์ระยะยาว แต่อย่างไรก็ตามผมเพิ่งได้รับทราบอย่างเป็นทางการจากการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นข่าวดีเกี่ยวกับแฟนมอเตอร์ จี พี ได้ยินมาก่อนหน้านี้คือรัฐบาลจะลงทุนจากการแข่งขันมอเตอร์ จี พี ปี สองพันยี่สิบหก เป็นปีสุดท้ายและจะไม่ต่อสัญญาจัดการแข่งขันมอเตอร์ จี พี อีกแล้วซึ่งต้องยอมรับถึงการพิจารณาการตัดสินใจของรัฐบาล แม้ว่ารู้สึกเสียดายอย่างมากเพราะการจัดการแข่งขันมอเตอร์ จี พี รัฐบาลลงทุนปีละไม่เกินห้าร้อยล้านบาทและมีภาคเอกชนมาร่วมสนับสนุนอีกไม่น้อยกว่าปีละสามร้อยล้านบาทแต่กลับสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนส่งเสริมธุรกิจกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทแต่เมื่อรัฐบาลตัดสินใจแล้วสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตในฐานะผู้สนับสนุนรายหนึ่งก็ต้องยอมรับและขอแจ้งให้กับแฟนๆมอเตอร์ จี พี ชาวไทยได้รับทราบปีหน้าจะเป็นปีสุดท้ายของไทย จี พี หากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและรัฐบาลไม่ทบทวนการตัดสินใจและยังคงยืนยันจะไม่ต่อสัญญาจากการแข่งขันมอเตอร์ จี พี ในประเทศไทย ขอบคุณที่เข้ามาร่วมกันสร้างไทย จี พี ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกปีหน้าพบกันใหม่ที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์มาเชียและมาลามอเตอร์ จี พี ด้วยกันในวินชิดชอบท่านประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับโอ้ ลุ้นชนาธิปศึกใหญ่ทีมออลสตาร์อาเซียนปะทะแมนยู แมนยูอุ่นเครื่องออลสตาร์อาเซียน ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ ลุ้นชนาธิปมีชื่อบัญชาเกมรุกนำทัพออลสตาร์อาเซียนดวลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับยอดทีมในศึกพรีเมียร์อังกฤษเตรียมเดินทางมาเยือนเอเชียหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยหนึ่งในโปรแกรมสำคัญก็คือการลงสนามอุ่นเครื่องพบกับทีมออลสตาร์อาเซียนในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ณสนามบูกิเจเรลสเตเดียมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโปรแกรมอุ่นเครื่องครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของทัวร์ปรีซีซั่นของปีศาจแดงที่วางแผนจะเดินทางไปยังฮ่องกงมาเลเซียเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ นอกจากจะเป็นโอกาสให้แฟนบอลในภูมิภาคได้ชมทีมขวัญใจแบบติดขอบสนามแล้วยังเป็นโอกาสสำคัญที่นักเตะอาเซียนจะได้วัดฝีเท้ากับทีมระดับโลกสำหรับทีมออลสตาร์อาเซียนยังต้องรอติดตามว่าแข้งชื่อดังจากชาติใดบ้างจะได้รับเกียรติเข้ามาร่วมงานการแข่งขันในครั้งนี้โดยเฉพาะนักเตะไทยอาจจะถูกเชิญให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมรวมดาราในเกมนัดพิเศษ ซึ่งหากพูดถึงนักเตะไทยที่ถูกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบันแล้วคงต้องยกให้เมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับนักเตะประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยที่เดินทางไปจารึกชื่อแข้งไทยคนแรกนักเตะอาเซียนคนแรกบนเวทีเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับพร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ถูกเลือกตัวให้ติดทีมยอดเยี่ยมของเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นและยังถูกเลือกให้เป็นผู้เล่นทรงคุณค่าแห่งปีของสโมสรคอนซาเลซัปโปโรอีกด้วย มีสิทธิ์นะครับที่ชนาธิปอาจจะเป็นนักเตะตัวแทนจากประเทศไทยถูกเลือกบัญชาเกมรุกให้กับทีมออลสตาร์อาเซียนร่วมดวลแข่งกับยอดทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้อีกด้วย ด่วนหกแข้งบุรีรัมย์เข้าข่ายทีมชาติไทยลุยสู้ศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด หกนักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่มีชื่ออยู่ในข่ายพิจารณาของทีมชาติชุดสู้ศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นมาซาดะอิชิอิซึ่งจะมีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลสุดท้ายอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมหลังเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยืนยันว่าพร้อมปล่อยนักเตะเข้าร่วมทีมชาติแบบเต็มที่เพื่อช่วยให้ทีมชาติมีความพร้อมที่สุดในการแข่งขันระดับเอเชียกำลังจะมาถึงโดยหกรายชื่อนักเตะจากบุรีรัมย์ประกอบไปด้วยธีราทรบุญมาทันสุพนัทเหมือนตาสุภชัยใจเด็ดพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลสสลักษณ์ไหประโคนและพรรษาเหวิบูลย์นะครับ ด่วนชนาธิปโพสต์ยินดีเพื่อนตังสารัชอยู่เย็น ชนาธิปสงกสินนะครับโพสต์ข้อความยินดีสารัชอยู่เย็นกองกลางบีจีปทุมยูไนเต็ดหลังลงสนามให้กับต้นสกัดครบหนึ่งร้อยสิบสี่เกม ในเกมที่ช่วย ให้บีจีเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ด สองศูนย์ ในศึกไทยลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมา เมสซี่เจชนาธิปสงกสินพบข้อความถึงสารัชอยู่เย็นระบุไว้ว่ายินดีกับเพื่อนตังด้วยครับสารัชอยู่เย็นย้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดมาร่วมทีมบีจีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกลายเป็นกำลังสำคัญแดนกลางของทีมมาโดยตลอดด้วยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่งขุมจังหวะเกมและความเป็นผู้นำในแดนกลางเพียง สี่ ปีเท่านั้นเจ้าตังสารัชอยู่เย็นลงสนามกับบีจีปทุมไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสี่ เกมโดยบิ๊กปวินปวินพิรมภักดีประธานสโมสรบีจีปทุมได้ร่วมแสดงความยินดีกับสารัชอยู่เย็นในครั้งนี้อีกด้วย ไทยกระหึ่มเวทีโลกลูกชายธนาธรช่วยทีมชาติไทยถล่มคู่แข่งบนเวทีโลกสองนัดถึง ยี่สิบ ประตู กระหึ่มโลกการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็ง ยู สิบแปด ปี World Championship ดิวิชั่น สาม กลุ่ม บี เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมชาติไทยนะครับที่มีชื่อของธรรมธร จึงรุ่งเรืองกิจ หลานของสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีลูกชายแท้ๆของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นแกนหลักสำคัญของทีมชาติไทยชุดนี้ เฉือนชนะเติร์กเมนิสถาน สี่สาม ทำให้ยังคงมีลุ้นแซงขึ้นจากฝูงของกลุ่มโดยทีมชาติไทยลงสนามไปสองเกมทำประตูคู่แข่งไปมากถึง ยี่สิบ ลูกผลการแข่งขันคู่อื่นในวันเดียวกันบอสเนียแอนด์เซอร์เบกีนาชนะแอฟริกาใต้ สี่สาม อุซเบกิสถานถล่มลักเซมเบิร์ก สิบสองต่อหนึ่ง ตารางคะแนนหลังจบสองนัดอุซเบกิสถาน หก แต้มผลต่างประตูบวก ยี่สิบสาม ไทยอันดับที่สองมี หก แต้มผลต่างประตูบวก สิบเจ็ด สาม เติร์กเมนิสถานมี สาม แต้มผลต่างประตูบวก ห้า สี่ บอสเนียแอนด์เซอร์เบกีนา สาม แต้มผลต่างประตูบวก สิบห้า ห้า แอฟริกาใต้ ศูนย์ แต้มผลต่างประตูลบ สิบสาม และสุดท้ายบ๊วย หก ลักเซมเบิร์ก ศูนย์ แต้มผลต่างประตูลบ สิบเจ็ด ทีมชาติไทยมีโอกาสแซงขึ้นจ่าฝูงครับหากเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องในการแข่งขันที่เหลือนะฮะ ยอดเยี่ยมจริงๆสร้างชื่อให้กับประเทศไทย นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สามมีนาคม